หน้ายังไม่ทันล้างเลย สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายเฟื่องพากินมาอีกแล้วจ้า วันนี้ยายจะแกงสับมะกอจ้าแกงสับมะกอ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวยายสับมะกอก่อนนะจ้าทุกคนจ้านี่จ้า แกงสับมะกอกับปลาสับจ้ะ ขี้เกียจขูด สับเอาได้รสชาติดี ได้อรรถรส ขูดมันเส้นมันละเอียดไปหน่อยจ้ะ ยายก็เลยได้สับเอาจ้ะทุกคน คนภาคกลางเขาเรียกสับแกงสับมะกอจ้า <laughs> เรียกตามคนโบราณ <laughs> แกงปลาสับนั่นเอง แกงปลาสับ แกงใส่ใบยี่หร่าหอมๆจ้า มะกอก็ลูกใหญ่เบิ่มเทิ่ม เดี๋ยวยายสับมะกอก่อนนะคะ ไปเริ่มแกงกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไป พริกแกงจ้า หมดแล้วพริกแกง เดี๋ยวเย็นต้องไปซื้อพริกแกง ยีให้มันแตกค่ะ พริกแกงชาวบ้านตำเองค่ะ หอม น้ำปลาจ้า เกลือนิดหน่อยจ้ะ ผงประกบ ซอสฝาเขียว ผงฟรุ้งฟริ้ง ผงอร่อย น้ำตาลทรายจ้า และนี่จ้าพระเอกของเรา พระเอกของยายเฟื่องนี่จ้ะปลาสับกับไข่ปลาจ้ะทุกคนใส่ลงไป ยีให้แตกก่อนนะคะทุกคน ถึงจะใส่น้ำลงไปจ้ะ เดี๋ยวปลาเป็นก้อน ใส่น้ำลงไปจ้า ฉุนพริกแกง จ้ารอเดือดนะจ๊ะ หลังจากเดือดแล้วเราก็ใส่มะกอลงไปเลยจ้า เติมน้ำลงไปจากกันน้ำแห้ง เดี๋ยวมะกอนานสุก น้ำจะแห้งจ้ะ รอเดือดนะจ๊ะ นี่จ้าหลังจากมะกอเราเริ่มสุกแล้ว เราก็คนจ้ะ เยอะนะเนี่ยคุณผู้ชม ใส่พริกอ่อนลงไปจ้า นี่จ้ะ กะเพรากับใบยี่หร่า แกงปลาสับต้องใส่ใบยี่หร่ากับกะเพราเยอะๆจ้า หอมฉุน ชิมก่อน แซ่บ โคตรแซ่บเลย โคตรแซ่บเลย
หม้อน้ำเต้าหู้มันเป็นอมตะ
ทำไมอ่ะ
แช่ไว้กี่วัน
อร่อยมากจ้ะทุกคน ข้าวสวยร้อนๆ น่ากิน แกะอาหารนะเรารู้จักดัดแปลงกินมันไม่เบื่อง่ายหรอกจ้ะ บางคนนะมีปลาไม่รู้จักดัดแปลง ทอดๆ ปิ้งๆอยู่นั่นแหละ มันก็จะเบื่อง่าย เราเอามาทำได้หลายเมนูจ้ะ ปิดแก๊สจ้า เสร็จแล้ว